หากจะกล่าวถึงพระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่พึ่งของปวงชน และมีเกียรติคุณระบือไกลไปทั่วแผ่นดินไทย คงไม่มีนามใดสว่างไสวไปกว่า พระครูวิหารกิจจานุการ หรือที่ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ ต่างน้อมเกล้าเรียกท่านว่า หลวงพ่อปาน โสนันโท แห่งวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมิได้เป็นเพียงพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทอาคมเท่านั้น แต่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา เป็นหมอยาผู้เยียวยาความทุกข์ทางกาย และเป็นวิปัสสนาจารย์ ผู้ส่องสว่างทางปัญญาให้กับพุทธบริษัทอย่างหาที่เปรียบมิได้ ตำนานของหลวงพ่อปานเริ่มต้นขึ้นในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2418 ณ ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นบุตรชายของนายสะอาดและนางอิ่มสุทธาวงศ์ โดยมีนามเดิมว่าปาน เนื่องจากมีตำหนิเป็นปานแดงที่นิ้วก้อยมือซ้าย ซึ่งตามความเชื่อโบราณถือเป็นลักษณะของผู้มีบุญวาสนามาเกิด ในวัยเด็ก หลวงพ่อปานมีความแตกต่างจากเด็กทั่วไป ท่านเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความกตัญญูสูง และมักจะใช้เวลาว่างในการช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างไม่ย่อท้อ จนเมื่ออายุครบเกณฑ์บรรพชาอุปสมบท ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ณวัดบางปลาหมอ โดยมีพระครูพิพัฒน์วิหารการ หรือหลวงพ่อสุนเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งหลวงพ่อสุนนี้เองที่เป็นยอดพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งทางวิปัสสนาและไสยเวท ท่านได้เล็งเห็นถึงบารมีเก่าของศิษย์ผู้นี้ จึงได้ถ่ายทอดวิชาการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพรและอาคม รวมถึงฝึกฝนกรรมฐานให้อย่างเข้มข้น จนหลวงพ่อปานมีความแกร่งกล้าในสมาธิจิต ตั้งแต่ยังเป็นพระนวกะ เมื่อพื้นฐานทางจิตใจมั่นคงแล้ว หลวงพ่อปานได้ออกเดินทางจาริกธุดงค์เพื่อแสวงหาความรู้เพิ่มเติม ท่านได้มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ซึ่งในสมัยนั้นถือเป็นปรมาจารย์ ผู้บรรลุธรรมขั้นสูง การไปอยู่กับหลวงพ่อเนียมมิใช่เรื่องง่าย เพราะท่านมักทดสอบสติและทิฏฐิของศิษย์ด้วยกุศโลบายแปลกๆเสมอ แต่หลวงพ่อปานก็ผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาได้ด้วยความนิ่งสงบและการวางเฉย ท่านได้รับถ่ายทอดวิชาสำคัญสำคัญมากมาย โดยเฉพาะการกำหนดจิตจนถึงระดับที่สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หลังจากนั้นท่านยังได้เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเรียนพระปริยัติธรรม และวิชาแพทย์แผนโบราณเพิ่มเติม ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร จนมีความรู้แตกฉานทั้งทางธรรมและทางโลกอย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนจะกลับมาจำพรรษาที่วัดบางนมโค เพื่อพัฒนาวัดที่เคยชำรุดทรุดโทรมให้กลายเป็นวัดที่รุ่งเรืองที่สุดในย่านน้ำนั้น เรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ และสร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อปานอย่างที่สุด คือการสร้างพระพิมพ์ทรงสัตว์ ซึ่งนับเป็นมรดกทางวัตถุมงคลที่ล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่งของเมืองไทย พระเครื่องของท่านไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่ดินเผาและรูปลักษณ์ของสัตว์6ชนิด ได้แก่ ไก่ ครุฑ หนุมาน เม่น ปลา และนก แต่หัวใจสำคัญคือ ผงวิเศษที่บรรจุอยู่ใต้เศียรขององค์พระ ซึ่งเป็นผงที่เกิดจากการเขียนและลบยันต์สำคัญสำคัญรวมถึงผงพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ท่านสร้างพระเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้แก่ผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างวัดและบูรณวิหาร โดยท่านสอนเสมอว่า พระเครื่องเป็นเพียงเครื่องระลึกถึงพระพุทธคุณ แต่ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ครอบครองประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม พระพิมพ์ทรงไก่โดดเด่นทางเมตตาและค้าขาย ทรงครุฑเด่นทางด้านอำนาจวาสนา ทรงหนุมานเด่นทางด้านรับราชการและความแคล้วคลาด ทรงเม่นเด่นทางเกษตรกรรม ทรงปลาเด่นทางโชคลาภ และทรงนกเด่นทางด้านการสื่อสารและการเดินทาง นอกจากการเป็นพระนักสร้างแล้ว หลวงพ่อปานยังทรงฐานะเป็นพระหมอผู้มีเมตตาหาที่สุดมิได้ ในยุคที่การแพทย์แผนปัจจุบันยังเข้าไม่ถึงชนบท วัดบางนมโคคือโรงพยาบาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านรักษาคนป่วยด้วยยาสมุนไพร ควบคู่ไปกับการเสกน้ำมนต์และวิชาอาคม โดยเฉพาะผู้ที่ถูกคุณไสยมนต์ดำหรือถูกกระทำจากสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านจะใช้ยันต์เกราะเพชร ซึ่งเป็นวิชาที่ท่านได้มาจากการไปธุดงค์และพบจารึกบนยอดพระเจดีย์โบราณในจังหวัดสุพรรณบุรี วิชาเกราะเพชรนี้ถือเป็นการอัญเชิญบารมีพระพุทธเจ้ามาล้อมตัวผู้รับยันไว้ เปรียบเสมือนมีเกราะเหล็กที่ไม่มีวันทำลายได้ ท่านจะจัดพิธีเป่ายันเกราะเพชรที่วัด ซึ่งมีผู้คนนับหมื่นหลั่งไหลมาเข้าร่วมพิธี สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ หากใครรักษาศีลห้าได้อย่างเคร่งครัด ยันนี้จะติดอยู่กับกระดูกและคุ้มครองไปตลอดชีวิต แต่หากใครผิดศีลข้อสุราและข้อกาม ยันนั้นก็จะเสื่อมถอยไปเองตามกฎแห่งกรรม คำสอนของหลวงพ่อปานเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ลุ่มลึก ท่านเน้นเรื่องการทำมาหากินโดยสุจริต และการเป็นคนกตัญญู ท่านมักจะสอนว่า อย่ากินของที่เขาไม่ได้ให้ และอย่าลืมพระคุณคน หัวใจสำคัญของคำสอนที่ท่านมอบให้ศิษย์คือคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกกันว่าคาถาเสริมทรัพย์ ท่านได้รับคาถานี้มาจากครูพึ่ง ซึ่งเป็นอุบาสกผู้ทรงธรรมท่านหนึ่ง ท่านนำมาสอนต่อเพื่อให้ลูกศิษย์รู้จักการทำสมาธิในขณะสวด และส่งเสริมให้คนรู้จักการใส่บาตรทำทาน ท่านอธิบายว่าคาถานี้ไม่ใช่การขอหวย หรือการรวยโดยไม่ต้องทำงาน แต่เป็นแรงหนุนให้คนที่ขยันขันแข็งมีช่องทางทำมาหากินที่คล่องตัวขึ้น เมื่อใจเป็นสมาธิ ลาภผลย่อมหลั่งไหลมาตามอำนาจบารมีที่สะสมไว้ ท่านมักจะย้ำเตือนเสมอว่า ความรวยที่ปราศจากศีลธรรม คือความหายนะ ดังนั้นศิษย์ของท่านต้องเป็นคนดีก่อน จึงจะเป็นคนรวยที่มีความสุขได้ เรื่องเล่าอภินิหารเกี่ยวกับหลวงพ่อปานนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน ตั้งแต่การที่ท่านสามารถรู้ใจคน เจโตปริยญาณ จนถึงการมีหูทิพตาทิพ จนถึงการติดต่อกับเหล่าเทวดา และลูกเทวดา เพื่อขอแรงมาช่วยสร้างวัด มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งขณะที่ท่านกำลังสร้างศาลาการประเรียน แล้วขาดแคลนไม้ ท่านได้เข้าไปสวดวนในป่า แล้วอธิษฐานจิตเพียงครู่เดียว เช้าวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่ามีสูงไม้ขนาดใหญ่ ลอยมาตามลำน้ำมาจอดสนิทอยู่ที่หน้าวัดอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ท่านยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับสัตว์ป่า ในยามที่ท่านเดินธุดงค์สัตว์ดุร้ายอย่างเสือหรือช้าง มักจะเข้ามาหมอบกราบ และรับใช้ท่านเสมือนเป็นลูกศิษย์คนหนึ่ง สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจแห่งเมตตาเจโตมิมุตติ ที่ท่านฝึกฝนจนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ในช่วงปัจฉิมวัย หลวงพ่อปานยังคงทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างไม่หยุดย้อน ท่านเดินธุดงค์ไปทั่วสารทิศเพื่อบูรณะวัดวาอารามที่ชำรุดคร่ำคร่า ท่านไม่ได้สร้างแต่วัดบางนมโค แต่ท่านสร้างวัดรวมทั้งสิ้นกว่า 40 วัดทั่วประเทศ แม้ร่างกายจะอ่อนล้าจากอาการอาพาธและอายุที่มากขึ้น แต่ท่านก็ยังรับแขกและรักษาคนไข้ตั้งแต่เช้ามืดจนดึกดื่น ท่านเคยปรารภกับลูกศิษย์ว่า ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงบ้านเช่าชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนเจ้าของเดิมไป จนกระทั่งในวันที่ 26 กรกฎาคม พศ 2488 หลวงพ่อปานได้มรณภาพลงอย่างสงบ ในท่าสมาธิ ณ วัดบางนมโค ทิ้งไว้เพียงสรีระสังขารและมรดกทางธรรมที่ยิ่งใหญ่ การจากไปของท่านมิได้เป็นการสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นของตำนานที่สืบต่อมาผ่านศิษย์เอก ผู้ทรงคุณวิเศษอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง ซึ่งนำคำสอน วิชายันต์เกราะเพชร และคาถาเงินล้านที่ขยายมาจากคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า มาเผยแผ่จนกลายเป็นที่พึ่งของคนไทยทั้งประเทศในเวลาต่อมา ทุกวันนี้ชื่อเสียงของหลวงพ่อปานยังคงเป็นที่เคารพสักการะ บารมีของท่านยังคงแผ่คุ้มครองผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ และเรื่องราวของท่านจะถูกจารึกไว้ในฐานะพระมหาเถระ ผู้ใช้ทั้งอาคมและเมตตาธรรม ในการนำพาชาวพุทธให้พ้นจากความทุกข์ และมุ่งสู่ทางสว่างแห่งพระนิพพานอย่างแท้จริง
ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่น่าสนใจต่อไป สวัสดีครับ